สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่องของอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะครับกลับมาเจอกันใน EP ที่ 417 นะครับ EP นี้นะฮะเป็นรายการพิเศษพระเครื่องพระบูชาของสะสมนะครับวันนี้ EP 417 พระเครื่อง ราคาแบ่งปันนะครับวันนี้ก็จะมีชุดจะเป็นพระบูชานะครับพี่ๆทั้งหมดนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะเปิดให้ได้รับชมนะครับกันทีละ1รายการนะพี่ๆนะแต่ละรายการราคาจะไม่เท่ากันนะครับผมจะบอกหมายเลขแล้วก็แจ้งราคาของแต่ละองค์ไว้ในคลิปนะครับพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับสามารถนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ได้เลยวันนี้มีพระบูชาของสะสมมาให้ได้รับชมกันนะครับ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อใครที่ชื่นชอบสนใจนะเบอร์โทร 0968326327 กันเลยนะครับพี่นะนี่ครับเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามและขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆมาฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับ เปิดกันที่รายการพิเศษรายการที่1นะครับพี่นะจำรายการนะครับแล้วก็จำราคากันให้ดีนะพี่นะว่าชอบองค์ไหนรายการไหนนะครับเดี๋ยวผมเปิดรายการที่1ก่อนเลยนะครับสำหรับรายการที่1ผมขอเปิดเป็นพระอู่ทองฐานเรือนะครับเนื้อเงินยวงนะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็เอา 1,500 บาทนะพี่นี่ครับขนาดหน้าตักนะครับขนาดหน้าตัก5นิ้วนะครับอู่ทองนะครับเนื้อเงินยวงนะครับก็จะเป็นฐานเรือแบบนี้นะครับพี่ก็ใครสนใจนะนี่ครับหล่ออุดดินไทยนะครับ 1,500 บาทครับรายการที่1นะครับ EP นี้ EP ที่417 ใครชื่นชอบสนใจอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมทักไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อกันที่รายการที่2นะครับก็จะเป็นพระบูชาขนาดหน้าตัก5นิ้วนะครับอันนี้ก็สวยนะพี่ๆนะครับเป็นของหลวงปู่ดูจัดสร้างนะครับพี่ๆนะสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆนะก็เนี่ยฮะด้าน หน้าและด้านหลังนะครับพี่ๆนะโอ้โหนี่ครับมีทั้งตัวหนังสือนะนี่ครับ วัดสแกนะครับปีพ.ศ. 2530 เป็นของหลวงปู่ดูนะครับพระพรหมโยและใต้ฐานนะครับด้านในเหมือนจะฝังกลิ่งหรือเป็นลูกแก้วอะไรสักอย่างนะครับพี่แล้วก็ใต้ฐานมีตะกรุดแล้วก็เป็นชุดรวมพระเนื้อดินนะครับเป็นรวมพระเนื้อดินอยู่แบบนี้นะครับหลายๆองค์เลยมีทั้งลูกอมนะครับที่เห็นนะมีสีวลีอะไรสักอย่างนะครับพี่นะก็มีปิดตามีอะไรด้วยอ่ะทั้งหมดนี้นะครับอ่ะราคานะครับเปิดอยู่ที่ 2,200 ครับพี่นะ 2,200 ราคาแบ่งปันกันไปเบาๆนะครับพี่นะเอาไปตั้งหิ้งได้เลยเนี่ยดูสง่างามมากๆนะครับขนาดหน้าตักนะครับ5นิ้วนะครับพี่ๆนะรายการที่2นะครับพี่ๆต่อไปครับรายการที่3นะพี่ๆ อันนี้ก็อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นของหลวงปู่ดูเช่นเดียวกันนะครับพี่นะนี่ฮะก็ลองดูนะฮะเต็มองค์นะขนาดหน้าตัก5นิ้วนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นทรงเครื่องเหมือนกันนะครับแต่ลวดลายก็อาจจะต่างนิดหน่อยอันนี้จะเป็นฐานเนี่ยฐานมันเป็นฐานดอกบัวนะครับนี่ฮะ ก็นี่เลยนี่ฮะจะมีตัวหนังสือนะครับที่ อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วมาดูด้านหลังนะครับพี่ๆนะนี่ครับก็จะเป็น ฐานบัวล้อมหมดเลยนะครับก็สร้างขึ้นนะครับปีพ.ศ. 2530 เหมือนกันนะครับพี่นะพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพี่ๆนี่ฮะ มีตำบลมีอำเภอมีจังหวัดด้วยนะครับและใต้ฐานนะพี่ใต้ฐานก็มี พระนะครับอยู่เหมือนกันแล้วก็มีเหมือนอะไรเนี่ยในองค์พระเนี่ยมีเหมือนลูกแก้วหรืออะไรฝังอยู่ด้านในด้วยนะนี่ครับ2,200 บาทนะครับพี่ๆนะสำหรับรายการนี้นะครับ พระบูชาของหลวงปู่ดู่นะครับพี่ๆนะ 2,200 ต่อไปครับรายการที่4นะครับ เป็นพระแก้วมรกตครับพี่ๆอันนี้เป็นฤดูร้อนนะครับแบบนี้นะครับเป็นฤดูร้อนนะ นี่ฮะก็ให้ดูกันเต็มองค์นะครับแบบนี้นะขนาดหน้าตัก5นิ้วเช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะเนื้อเนี่ยเป็นโลหะหล่อนะครับเหมือนจะเป็นทองเหลืองนะครับพี่ๆนี่ครับ ด้านหลัง นี่ฮะลวดลายศิลปะสวยงามนะครับพี่ๆนะสำหรับรายการนี้นะครับ นี่ครับรายการที่4นะครับราคานะครับ 1,500 บาทนะครับพี่นะแบ่งปันนะครับ 1,500 บาทพระแก้วมรกตฤดูร้อนนะครับพี่ๆนะต่อไปครับ พระแก้วมรกตเหมือนกันนะครับขนาดหน้าตัก5นิ้วอันนี้เป็นฤดูฝนนะครับพี่ๆนี่ครับ มีทุกฤดูนะครับนี่ นะครับเป็นโลหะหล่อนะ 1,500 บาทเช่นเดียวกันนะครับนี่คือรายการที่5นะครับพี่ๆเนี่ยพระแก้วมรกตฤดูฝนนะครับต่อไปครับรายการที่6นะครับพี่ๆรายการที่6มาพระแก้วมรกตฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับขออภัยนี่เป็นฤดูหนาวนะนี่ครับก็ลักษณะจะเป็นเหมือนห่มคลุมแบบนี้นะครับพี่ๆนะขนาดหน้าตัก5นิ้วเท่ากันนะครับ นี่ฮะ ในส่วนของราคานะครับ 1,500 บาทเท่ากันเลยนะครับพี่ๆนะชอบองค์ไหนรายการไหนลองทักทายกันเข้ามาดูนะครับพี่ๆ สวยงามนะครับองค์นี้นะฮะ มาครับรายการต่อไปนะครับ มาต่อที่รายการที่7ครับพี่ๆรายการที่7ก็ จะเป็นพระแก้วนะครับอันนี้ก็เนื้อเนี่ยเนื้อเป็นแก้วเลยนะครับพี่ๆนี่ฮะ เป็นเขียนว่าสำนักพุทธศรีประทีปนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมปล่อยราคาเบาๆนะพี่นะเอา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทพอนะครับพี่ๆนะสำหรับรายการนี้นี่ครับทรงพระเจริญพิธีเสาห้านะครับ นี่ฮะเป็นแก้วนะทั้งองค์นะครับ รายการที่7นะครับก็หน้าตัก5นิ้วเช่นเดียวกันนะครับหนักเลยนะครับต่อไปครับรายการที่8นะครับพี่ๆ มาเป็นพระอู่ทองนะครับพี่ๆนะเนื้อเนี่ยเนื้อศิลาแลงนะครับพี่ๆ นี่ฮะ สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับรายการนี้นะอู่ทองเนื้อศิลาแลงผมให้ราคาแบ่งปันนะครับสำหรับรายการนี้นะเอาที่นะครับเอา500 บาทนะครับแบ่งปัน500 บาทพอนะครับจัดส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะพระหนักแค่ไหนนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่บวกเพิ่มแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆนะอ่ะรายการนี้แบ่งปันนะครับก็จะแพ็คให้อย่างดีนะครับพี่ๆนะ ถ้าเสียหายผมรับผิดชอบให้นะครับมารายการต่อไปนะครับ มาต่อที่รายการที่9นะครับพี่นะรายการที่9ก็นี่ฮะเป็นพระบูชาเหมือนกันนะครับขนาดหน้าตัก5นิ้วนะครับขนาดหน้าตัก5นิ้วนะครับพี่ๆนี่ฮะ นี่ครับก็ จะด้านล่างนะครับเหมือนจะเป็นพระแม่ธรณีนะนี่ครับที่ด้านหน้านี้นะครับพี่ๆนะ นี่ครับข้างๆก็จะมี ท้าวเวสนะครับพี่ๆก็รอบๆนะครับเป็นการศิลปะเก่าๆนะพี่ๆนะ นี่ครับพี่ๆนี่ฮะใต้ฐานแบบนี้นะครับ อ๋อนี่ครับตรงด้านล่างนี้นะฮะนี่ครับเป็นพระพุทธปราบมารนะพี่ๆนะนี่ฮะก็มีละรู้ชื่อแล้วพี่อ่ะหน้าตัก5นิ้วราคานะครับพี่ๆ 1,900 บาทพอนะครับแบ่งปันกันนะครับวันนี้นะราคาเบาๆนะครับพี่ได้พระบูชานะพี่ๆมาครับรายการต่อไปกันเลยนะครับ นะฮะก็จะเป็นพระแก้วอีกองค์นึงอันนี้เป็นสีขาวเลยนะแต่ว่านี่ฮะเป็นแก้วนะครับพี่ๆนี่เป็น สำนักพุทธ พุทธเทวประทีปนะนี้นะครับพี่ๆอ่ะ องค์นี้นะครับให้ราคาเบาๆนะครับพี่ๆนะเอา800 บาทพอนะครับ800 บาทรวมจัดส่งนะครับนี่ฮะ เป็นพระแก้วนะครับสีขาว สวยงามนะครับหน้าตัก5นิ้วเหมือนกันนะครับสำหรับรายการนี้นะ ราคา800 บาทครับมาครับรายการต่อไปนะครับพี่ๆนะ นี่ครับรายการที่11นะครับพี่ๆนะเป็นพระบูชานะครับรายการนี้ก็เนื้อเก่าเลยนะพี่ๆนะเนื้อเก่าเลยองค์นี้นะครับนี่ฮะ อ่ะเปิดราคานะครับพี่ๆ เอา 1,000 นะครับพี่นะ 1,000 บาทถ้วนนะครับพี่ๆนะรวมจัดส่งนะครับสำหรับรายการนี้หน้าตักก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะครับพี่ๆนะ นี่ครับหน้าตัก5นิ้วนะครับ ก็สวยงามนะครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับใครชื่นชอบสนใจนะครับลองทักทายกันเข้ามาดูนะพี่ๆนะนี่ครับราคาเบาๆได้พระบูชา5นิ้วนะครับพี่ๆมาตอนที่รายการที่12ครับพี่ๆรายการที่12ผมขอเปิดเป็น พระบูชานะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับรายการนี้นะครับผมเอา900พอนะครับ900 บาทนะครับพี่ๆใครชื่นชอบสนใจลองทักทายกันเข้ามาดูนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับเอาแค่900 บาทพอพระบูชาหลวงปู่ทวดขนาดหน้าตักนะครับขนาดหน้าตักอยู่ที่5นิ้วเช่นเดียวกันนะพี่ๆนะอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะครับนี่ฮะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาครับต่อไปครับรายการที่13นะครับพี่ๆนะรายการที่13นี่ครับ รายการนี้นะครับ 1,000 บาทนะครับพี่นะ 1,000 บาทพอนะครับเบาๆเลยราคานี้นะครับก็อุปคุตนะครับเป็นน่าจะเป็นพระอุปคุตนะ นี่ครับเป็นโลหะหล่อทั้งองค์นะครับแบบนี้นะครับ นี่ฮะ 1,000 บาทนะใครชื่นชอบสนใจนะครับลองทักทายกันเข้ามาดูนะครับต่อไปครับ รายการที่14นะครับรายการที่14จะเป็น นี่ครับเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆนะเอา500 บาทครับพี่ๆราคาเบาๆเลยนะครับ500 บาทพอแล้วก็ ตรงหน้าอกหัวใจตรงนี้นะครับพี่เหมือนจะมีพระอยู่ด้านในด้วยนะฝังอยู่นะครับเป็นเหมือนจะเป็นพระแก้วมรกตนะครับ นี่ครับ500 บาทนะรายการที่14ครับต่อไปครับรายการที่15นะครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับพี่ๆ600 บาทพอ600 บาทนะเป็นเขานะครับพี่นะเป็นเขาแกะสลักรูปพระพุทธนะครับเหมือนจะเป็นหัวเศียรพญานาคด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ฮะ เป็นประธานพรนะครับพี่ๆนี่ก็จะมีรอยจานมีอะไรนะครับตั้งฐานก็จะเป็นฐานไม้นะแต่ตั้งแต่ส่วนนี้ขึ้นไปนะครับนี่ฮะแกะจากเขานะครับพี่ๆมาก็600 บาทเท่านั้นนะครับเป็นรายการที่15ครับต่อไปครับรายการที่16เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับพี่ๆราคานะครับแบ่งปันนะครับพี่ๆนะเอา700 บาทพอนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันที่700 บาทพอนะพี่ๆนะเจ้าแม่กวนอิมนะครับพี่ๆนี่ครับเป็นพระบ้านนะครับเหมามานะนี่ครับจากหิ้งเลยนะครับดูความเก่านะทุกองค์นะครับยกหิ้งมาเลยนะครับก็มาครับรายการต่อไปนะนี่คือราคาแบ่งปันใครได้อยากได้รูปภาพเติมที่แอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับ มาต่อที่รายการที่17ครับพี่ๆนี่ครับเป็นพระบูชานะครับอันนี้เป็นหยกนะครับพี่ๆนะเป็นหยกแท้นะครับอันนี้ก็ ขนาดหน้าตักนะครับผมเปิดราคาให้เลยนะครับพี่เดี๋ยวผมวัดหน้าตักก่อนนะครับหน้าตักอยู่ที่3นิ้วนะนี่ครับขนาดหน้าตัก3นิ้วพระบูชาหยกนะครับรายการนี้ เอา 1,500ครับพี่ๆนะเป็นหยกนะครับแบบนี้นะครับเอา 1,500 บาทนะครับพี่ๆ นี่ครับสีเขียวนะสวยๆเลยนะครับเป็นรายการที่17และรายการต่อไปครับรายการที่18ครับ อ่ะมี2องค์ครับพี่ๆเอาองค์ละ 1,500 บาทเช่นเดียวกันนะครับพี่นะ นี่ครับก็สวยงามนะครับลองดูนะหน้าตัก3นิ้วนะครับเป็นพระบูชา นะครับเป็นหินหยกด้วยนะครับใครสนใจลองดูนะ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับรายการที่19เนี่ยเป็นพระพิฆเนศนะนี่ครับลักษณะเป็นโลหะสีเงินเงิน นะครับแบบนี้นะครับพี่ๆนี่ครับก็สามารถแบ่งปันให้นะครับพี่นะในราคานะครับพี่นะเอา800บาทนะครับ800บาททุกรายการที่ผมออกให้วันนี้นะครับพี่ๆนะราคานี้จัดส่งฟรีให้นะครับปลายทางได้นะครับพี่ๆนะไม่บวกเพิ่มเลยนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับจัดส่งฟรีให้ตั้งแต่รายการแรกเลยนะครับนี่คือรายการที่19ครับต่อไปครับรายการที่20นะครับนี่ฮะ ผมให้800บาทเท่ากันนี่ก็จะเป็นพระพิฆเนศเหมือนกันนะครับเหมือนมี ปกตรงนี้ด้วยนะพี่ๆนะนี่ครับก็สวยงามนะครับให้ราคาเท่ากันนะครับราคาให้เท่ากันเลยนะนี่ครับ800บาทนะพี่ๆนะมาครับรายการต่อไปนะครับพี่ๆ มาต่อที่รายการที่21นะครับพี่ๆนะ มารายการที่21นี่จะเป็นชุดเบญจรงค์นะครับเป็นของสะสมเก่าๆนะครับมาฮะอันนี้แยกส่วนเป็นแก้วนะครับเป็นแก้วนะจุฬาลงกรณ์นะครับพี่ๆนี่ ก็แตกลายงานนะครับชุดนี้แก้วนี้ของเก่าของสะสมของหายากชุดเบญจรงค์ลายสวยๆนะครับ 1,000 บาทครับนี่คือรายการที่21นะครับต่อไปครับรายการที่22นะครับพี่นะรายการที่22นี่ครับอ่ะ เป็นถ้วยนะครับพี่ๆนะนี่ฮะชุดลายเบญจรงค์เหมือนกัน นะครับพี่นะนี่ครับเอา 1,000 บาทนะครับพี่นี่ฮะหาค่อนข้างยากนะครับนี่ฮะ ก็ให้ในราคาเบาๆนะครับเป็นของเก่าของสะสมนะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะนี่คือรายการที่22ครับต่อไปครับรายการที่23นะครับ มาอันนี้ชุดใหญ่หน่อยนะครับชุดใหญ่ขอ 2,800 ครับพี่นะมาฮะใครใจดีนะครับใคร สนใจนะครับชอบนะแบบนี้นะชุดลายเบญจรงค์แบบนี้อ่ะรายการนี้ให้ 2,800 นะครับนี่ฮะสามารถยกได้นะฐานเนี่ยสามารถยกได้แล้วก็ด้านบนนะครับมีทั้งหมด5ชิ้นนะครับแบบนี้นะนี่ฮะผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ก็เหมามาได้ก็ยกกันมานะครับมี5ชิ้นมีแบบนี้2ชิ้นแล้วก็มีอันเล็กๆนะครับแบบนี้ชิ้นหนึ่งนะครับแบบนี้นะแล้วก็อันนี้นี่อันนี้ชิ้นหนึ่งนะครับนี่ฮะทั้งหมดนี้นะครับพี่ๆเป็นของเก่าของสะสมนะครับผมให้ราคานะครับ 2,800 บาทนะครับ เนี่ยฮะ 2,800 นะใครสนใจใครชื่นชอบนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ทุกรายการนะครับพี่ๆนะอันนี้มีตามีอะไรเงี้ยด้านล่างก็จะมีลายเซ็นนะครับแตกลายงาเก่าอยู่นะครับพี่นะเก่าอยู่นะครับพี่ๆอ่ะ นี่ครับมา 2,800 ครับรายการนี้นะครับรายการที่23นะครับพี่ๆนะราคาเบาๆราคานี้จะส่งฟรีนะครับไม่บวกเพิ่มเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามารับชมรายการต่อไปนะครับ ต่อกันที่รายการที่24ครับพี่ๆมา24ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้จะเป็นไม้นะเปิดออกมาโอ้โหเปิดออกมาได้นะครับอันนี้เอาผมแบ่งปันให้ 1,000 นะครับพี่นะมา 1,000 บาทพอสีผึ้งนะครับ สีผึ้งสวยๆเลยนะครับพี่ๆนี่ฮะให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ฮะเหมือนเขียงนะนี่แบบนี้นะครับเป็นกล่องไม้สีผึ้งรวมพระอุ้ยด้านหลังมี รอยจานด้วยนะครับพี่ๆนี่ฮะก็ 1,000 บาทนะครับรายการที่24ต่อไปครับรายการที่25ครับมา อันนี้นะครับเอาแบ่งปันกันเลยนะครับพี่ๆมาเป็นโถ เก่าๆนะแบบนี้นะครับเหมือนจะมีปิดตาเหมือน หลวงปู่ทิมอะไรเงี้ยขุนแผนแบบนี้เอา400ครับพี่นะอันนี้นะครับหลวงปู่ทิมแน่นอนนะครับมีรอยจานแบบนี้นะครับโถแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ400 บาทครับรายการที่25ต่อไปครับรายการที่26ครับพี่ๆอ่ะ รายการนี้จะเป็น พระปิดตาเหมือนจะเป็นหลวงปู่ยิ้มนะครับพี่ๆนะอ่ะ400 บาทเท่ากันนะครับแบบนี้นะฮะให้400 บาทเท่ากันนะครับ อ่ะราคาเบาๆเลยนะครับรายการนี้เป็น รายการที่26นะครับ ต่อไปรายการที่27นะครับพี่ๆนะนี่ครับก็จะเป็นขันนะครับรายการนี้จะเป็นขันของหลวงปู่ดู นะครับพี่ๆนี่ครับเอา300 บาทนะครับแบ่งปันนะครับใครไวใครได้นะมีใบเดียวด้วยนะครับแบบนี้นะ300 บาทเท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่รายการที่28นะครับพี่ๆอ่ะ รายการนี้ก็จะเป็นชุดกล่องกำมะหยี่นะครับเป็นเบญจภาคีนะครับรวยลาภยศเงินทองนะครับพี่ๆนี่ฮะก็จะมีเป็นพระนางพญาสมเด็จนะครับผงสุพรรณซุ้มกอนะครับแล้วก็เป็นพระรอดนะนี่ครับเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับเอาราคานะครับเอาชุดนี้นะครับ500 บาทนะครับชุดนี้500 บาทนะครับรายการนี้รายการที่28นะครับต่อไปครับรายการที่29ครับ จะเป็นเหรียญร5ยอดนิยมนะครับเป็นเหรียญเสด็จกลับนะครับเหรียญไตรมิตรนะครับแล้วก็เหรียญร5เหรียญทรงม้านะครับแบบนี้ชุดนี้นะครับอยู่ในกรอบรูปนะแบบนี้เลยนะครับให้500 บาทครับราคานะครับ500 บาทนะพี่ๆนะจัดส่งฟรีมีปลายทางนะครับรายการที่29นะครับและรายการสุดท้ายครับรายการที่30นะ EP นี้นะครับก็ เป็นเหรียญร5ยอดนิยมเหมือนกันนะครับก็เหรียญก็จะแตกต่างกัน บ้างนะครับนี่เหรียญร5เหรียญกลมนี้เหรียญร5 นะครับนี่ฮะก็ทรงม้าแบบนี้นะครับ500 บาทเท่ากันนะครับพี่นะมี2ชุดนะเหรียญแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับพี่ๆนี่ครับลองดูนะครับพี่นะก็มี30รายการนะครับ EP พิเศษ EP นี้นะใครที่ชื่นชอบสนใจเบอร์โทร 0968326327 เลยนะครับพี่นะสามารถนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกลับตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ